สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับ ทางช่องคนไกลบ้าน On the Way ครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงปูน KCL ครับ วันนี้วันที่ 29 ครับ คาดว่าสิได้แล่นอีกเที่ยวหนึงครับ ก็คือสิหยุดปีใหม่เลยครับ ตอนนี้ผมสิพามาเมืองรถงามอีกคันหนึ่งครับ โอ้รถคันนี้อย่างสวยครับ JH6 โอ้ยอย่างน้อเพิ่นจะไปใส่เดี๋ยวจะคว้าเพิ่นก่อนนะ500 HP ปึ๊ดโถ่ ดูครับดูครับ โอ้อย่างสวยครับอย่างสวย โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของเพิ่นก่อน เพิ่นเดินรถรุ่นนี้อย่างตนตัวนี้ โอ้แต่สุดยอดเลยแต่ โอ้ <laughs> สบายดี สบายดี เสร็จละเจ้าของเพิ่นไปใส่ <laughs> ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตพา สอบถามเนี่ยข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันเอื้อนรถอีหยังสบายดี
เจ้าสบายดี
อัน เพิ่นเอื้อนรถรุ่นใดตัวนี้
จีฟาร์ม
เจฟาน เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
500
500
500แห่งมา
โอ้ยขออนุญาตเด้อมันเป็นดำหวะ
เป็นด้าม
500แรงมา ตัวนี้ตัวใหม่บ่
เป็น2021 ไม่
โอ้ย 2021มันก็ใหม่แล้ว เนาะ อันที่ว่า JH6นี่มันคืออหย่างฮะคือโลโก้อหย่างตัวนี้นะ
โลโก้ของยี่ห้อมัน
บ่
จีฟาร์ม JH6
JH6 โอ้เคยเห็นหลาย
500 แห่งมา 500 HP
โอ้แล้วตัวนี้ได้อหย่างนี้
เป็นชื่อของมัน
บ่โอ้เพิ่นเอิ้นรุ่นว่า JH6 เนาะ เครื่อง500โอ้ยอันนี้แต่แบบนี้แต่อย่างนี้ตัวนี้นะขออนุญาตนะ
โอ้แต่งใส่ซื่อๆ
บ่
พบไปทางภู
แต่อย่างนี้แต่เวียดหวะ
แต่ของเวียด
บ่มันดังปนๆแม่นบ่ตัวนี้ เอาสมมติว่าอยู่สปป.ลาวนี่แต่งอย่างนี้ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ตำรวจมาจับ
ว่า
<laughs> โอ้
ใส่ขึ้นทางโค้งเวลาขึ้นโค้งนี่ไปทางเหนือมันภูหลาย
แล้วเกียร์มันเป็นแบบไหนเนี่ย
12เลขโลไฮ
12เลขโลครับโอ้สุดยอดเลย 500เลย
เป็นระบบ ไฟทั้งคัน
ตัวนี้ไฟมันเป็นไฟอย่างนี้ไฟเร็วไทม์บ่หรือ
LED
LED ธรรมดา
LED ธรรมดา
อ๋อเปิดเฉพาะแต่ติดจากนี่มันสิขึ้นเลยแม่นบ่
ขึ้นเลย
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ยโอ้ยดำบักอย่างใหญ่เลย ดำตีหลังอย่างใหญ่เลย โอ้
46 ตัน
ดับเนี่ย46 ตัน โอ้สุดยอดเลย กำลังนี่สบายเลยเนาะ500นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ <laughs> ขออนุญาตมาคันโซนได้ป่ะครับ
ได้
โอ้โดย ป๊อดอันนี้เป็นดั้มเลยเนาะ
นั่นละ
โอ้ดูขออนุญาตด้วย โอ้สุดยอดเลยครับ ความสูงไหมความใหญ่เนาะ ไม่เคยเห็นนะเจ้ฟานเนาะเตี้ย เจ้ฟาน
กินน้ำยา มีน้ำยา
ฮะ
มีน้ำยาแล้วแล่มาได้เลยเนี่ย
เป็นหยังก็
มันมีน้ำยาเลยน้ำยาตัดควัน
น้ำยาคือ ฮะ
เอิ้นว่า ตัด แบบว่ากรองอากาศบ่ให้มันมีมลพิษ
นี่นะ
มันจะตัดมีน้ำยาใส่
โอ้คือมันเป็น
มันจะเข้าควัน
ยูโร5ป่ะ
เออแบบนั้นแหละ
เออ
รถยุโรปเลย
ของเขามันเป็นยูโร4ยูโร 3แล้วตอนนี้เป็นยูโร5แล้วคือไม่ให้มีมลพิษเลย
มัน แม่น
มีน้ำยาตัดไว้
แม่น
ปัดโทษแล้ว โอ้
ระบบสากล
ยสุดยอดเลย โอ้ไม่ใหม่เลยตัวนี้อันนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยตัวนี้ เฮ้
ได้เดือนเดียว
ได้เดือนเดียว ป๊อดโถ โอ้อย่างสวยเลย สุดยอดเลย ป๊อดโถ อย่างสวยเลย <laughs> โอ้นี่ได้เกียร์โลเกียร์ธรรมดาเนาะ
ส่งเลข
12เลข
หูโว่เลย16เลขหูโว่16สปีดอันนี้12เลขธรรมดา
โอ้สวยสวยครับสวยสวยอย่างสวย คิดว่าสวยมากเลย เอามันก็มีความอัน ตัวอีหยังก็รูปเครื่องนี่มันเป็นอีหยังฮะ
เป็นเวลาสับด้ามมันจะสับสองตัว เวลาสับยกด้ามแล้วใส่เลขยก
อ๋อ อ๋อตอนนี้แสดงว่าเป็น PO มันเหรอวะ
ต้องว่าเลย
แต่ว่าเวลาเขายิงด้ามเขาต้องเอาตัวนี้ลงเหรอ
สับขึ้น
สับขึ้นอ๋อ
สับขึ้นสองตัวมันจะยกด้ามขึ้นแล้วใส่เลข มักไว้ก็ใส่เลขใหญ่มักน้อยก็ใส่เลขน้อย
อ๋ออันนี้ได้ไฟมันตั้งได้ตัวนี้แม่นบ่
ระบบประหยัดน้ำมัน
แม่นบ่
แม่นมันเป็น ได้สามระบบ
โอ้ยคอนโซลมันสวยเนาะมันทำมาอย่างสวยเลยเนาะ
แต่มันต่ำใส่ทางบ้าน ทางลาวนี่บ่ปานใด
อันอย่างมันต่ำอันอย่างมันต่ำ
ส่วนหน้ามันจะต่ำ
อ๋อส่วนคอนโซลหน้านี่เนาะ
ต่ำ
โอ้ผมถือว่าต่ำเลยครับ ที่อยู่ไทย
เทียบใส่บ้านไทยแล้วบ่ต่ำ
ถ้าอยู่ไทยนี่เพิ่นต่อสเกิร์ตนี่ยังต่ำกว่านี้อีกเนี่ยคนยังเข้าบ่ได้เลย
มาใส่คือ แม่งคือทางบ้านลาวแล้วมันคุมหลาย
ขนาดนี้ถือว่าต่ำแล้วอยู่ลาวเนี่ย
ต่ำ
อันนี้เขาได้ต่อปะนี่คือมันมาแบบนี้เลย
มาแบบนี้เลย
อ๋อสเกิร์ตนี่บ่ได้ต่อแล้วมันสุดแล้วนี่แม่นบ่เนี่ย
แม่น
อ๋อ แต่ว่าอยู่ลาวก็เป็นมีแต่ระดับนั้นเนาะ
แม่น
ถ้านี่ก็
ส่วนหลายเรามักใส่หูโว่ ส่วนหลายตัวนี้เขาบ่ค่อยมักใช้เพราะมันเป็นระบบไฟสร้างลาวยังฝีมือยังบ่ค่อย
ใช่ แม่นบ่ ระบบไฟแบบจังใดคือทุกอย่างเนี่ย
บ่ถึง ทุกอย่างระบบไฟหมด
อ๋อ
นับตั้งแต่ปั๊มเลี้ยงหัวซีด นับตั้งแต่ตัดควันตัดหยัง
เอาแสดงว่าคันเร่งก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้ว
คันเร่งไฟฟ้า
อันซูฮูมันเป็นคันเร่งสายเลยเนาะ
คันเร่งสาย
อ๋อผมเคยรีวิวอยู่
ฮูโว่ก็มีคันเร่งไฟฟ้าแต่ตัวนี้นี่เป็นรุ่นตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่หัวตัวนี้16สปีด
ว่าแสดงว่าเอาเพิ่งเอามาเดือนเดียวไม่ใหม่เลยตอนนี้เนาะ
แม่น ใหม่ๆแต่บ่ได้ล้าง
เออ เห็นหลายหลายแล้วโอ้ใหญ่ดีเลย ผมยอมรับว่ามันใหญ่แห้งมา
มันบ่ค่อยมีเขาจะใช้แต่
ไอ้ที่ว่าตัวเป็นหัวแดงๆมันก็ยี่ห้อเดียวกันเลยเนาะ
ยี่ห้อเดียวกันแต่เป็นรุ่นเก่าปี 2019 2018แห่งมาส่วนหลายจะ460 กับ420เป็นระบบธรรมดาบ่มี
เอ อเป็นรุ่นเก่าน่ะ 460
บ่แม่นระบบไฟบ่แม่นปั๊มไฟ
ตัวนี้ถือว่าใหม่ล่าสุดเลยเนาะ
ใหม่ล่าสุด
เครื่อง500แรงปัดโต <laughs> บ้านเราว่า306 400ก็ยังว่าเจ็บแล้วอันที่3 500ว่าจะโอ้ย เหลือเลย ดูก่อนครับดูก่อน กรองอากาศ หัวนี่มันก็ยกมาชุดนี่ด้วยครับไม่ได้ว่าเป็นอะไรตัวนี้ก็เปิดได้เนาะ
แม่นแม่น เปิดได้ ใส่เครื่องได้หลาย
ใส่เครื่องได้หลาย บัดนี้เขาแล่นไก่บ่ครับนี่
เล่นไกล
แล่นไปใส่
ขึ้นเชียงขวาง
เดี๋ยวคอยดูอย่างเชียงขวาง
ไปเชียงขวาง
โอ้ย
ขึ้นทางภูภูล้วน
ไม่ มันบ่ต้องย่าน
ๆ <laughs> บ่ยาก
แม่น บ่ย่านเลยครับแบบนี้เนาะ
บ่ยากเลย
แต่ว่าตัวนี้เขาว่าอิหยังก็เจฟานบ่
แม่น
มันสู้หมอดีได้แม่นบ่เห็นอยู่ภูหลักเก้านี่มีแต่บอกเจฟานเลยเนาะ
แม่นแม่น ส่วนหลายทางเหนือมักลิ้นตัวนี้มันแห้งขึ้นภูมันแห้ง
เห็นเพิ่นเว้าอยู่ ตอนนี้เขาสิไปใส่มื้อเนี่ย
ไปเชียงขวาง
ไปเชียงขวางเลย
ไปปูนไปเชียงขวาง
บ่ได้หยุดปีใหม่ว่ะ
บ่ได้อยู่เลยมันเป็นน้ำยาเลยตัวนี้เต้าน้ำยามันจะ
นี่บ่
เพิ่มแฮงมัน
นี่นะ
จะเข้าท่อควัน มันจะแยก
ระบบ
ไปเข้าหัวซีด แยกเข้าหัวซีดแยกเข้าท่อควัน
แล้วถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่ามันหมด
รถบ่แฮง
แล้วถ้าพี่มองเติมบ่
มีแต่ซื้อไว้
ซื้อไว้
คนเติมบ่มีมีแต่ซื้อไว้
ระบบตัวนี้เป็นระบบน้ำยาเป็นยูโรทีเนาะยูโรอย่างก็ยูโร5ยูโร5บ่คือว่าตัวนี้มันสิมาเข่าใช่นี่บ่มันจ่ายมาหนีเนาะ
แม่นเข้าหัวใจมันจะแยก
แต่มาจ่ายแล้วก็เข่าหัวเสียดแล้วก็มาใส่ทอ
มันจะเข้า ตัวนี้เข้าท่อควัน
มันจะดูดเอาเนาะว่าง่ายๆคือว่ามันจะดูดอากาศเอา
มันจะ เข้าไปซีด
เข้าไปเสียดทำให้เครื่องมันสะอาด
แม่นแม่น
โอ้ทำระบบมาอย่างดีเลยเนาะ
หลักๆหลักๆเข้าหัวซีดก่อน
ดูเครื่องเนาะ
จักง่าย
ใหญ่เนาะ จาก
ขึ้นทางภู
โอ้สุดยอดสุดยอด
น้ำมันกินหลักละลิตร ทางภู ไล่เลยหลักละลิตร
รักและเลียด
<laughs> ตามภู
ถ้าทางเรียบล่ะวิ่งดีวะวิ่งดีวะ
ประมาณดี
เนาะ
ประมาณ ลิตรหนึ่งไปได้ประมาณ2หลักปลายเฉพาะเรื่องหนัก
2 ล้อรถหนัก
เฉพาะเรื่องหนัก
ถ้ารถเบา
ถ้าเป็น รถเป้านี่ ลิตรหนึ่งไปได้ 3กิโล
3กว่าได้ปะ 3 กิโล
3กิโลกว่าถ้าว่าทางกันเรียบ
อ๋อแล้วเราขออนุญาตด้วยครับเพราะสิหูบอกว่าราคาตัวนี้มันเท่าไหร่ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ย
เป็นถ้าเป็นเงินดอลลาร์แล้วแม่น89,000 ดอลลาร์
89,000
หัวเป็นทั้งหัวทั้งหาง
ทั้งหัวทั้งหางพร้อมบ่
89
89
หางมันตกอยู่21,000 ดอลลาร์
21,000มันเท่าไหร่เนาะพวกอะไรยากเนาะครับที่ไปไล่เอาเด้อครับเงินดอลลาร์เนาะ
มัน บ่แพงเลยมัน
แล้วสายอีหยังเนี่ยนะมันคือขึ้นจากสั้นเนี่ย
สายลมมันเลย
เอามันบ่
สายลมด้าม
เอามันคือบ่ขาดบ่
มันบ่มีบนไว้บ่ห้างเขาเฮ็ดมาแบบนั้นน่ะ
โอ้นี่ต่อมาจากห้างนี่สายมันเป็นจากซี่เลยวะ
ห้างเขาต่อให้
เอ้าคือเป็นไง โอ้
มันบ่ละเอียดปานใด
แต่ว่าตัวมันสวยเนาะหัวมันสวยมากเลยโอ้สุดยอดเลยยอมรับเลยครับ สุดยอดสุดยอด แล้วถังน้ำมันเท่าไหร่นี่จักลิตรนี่ถังน้ำมันเนี่ย
1,000
แล้วสายลมตัวนี้เขามาสเปรย์อย่างตัวสิ
โอ้สายน้ำโตเอาซุปเซตัวนี้ปล่อยน้ำไปหาตีน
โอ้เนี่ย
ไม่มันแม่ละ
โอ้คือ
ใบมันฮ้อน
โอ้น้ำเลี้ยงเบรก
แม่ละ
นี่ตัวนี้ถังน้ำ
ถังน้ำมันยังน้อย
ยังหน่อยเนาะ
น้อย
ปกติเห็นถ้าเจ้านี่เต็มขางเลยเออนะ
ปกติตรงนี้
เออ
ต้นนึง
เฉพาะน้ำนี่ตันหนึ่ง
แม่ละถ้าว่าคันนั้นโอ้ทางมาตรฐานแล้วว่าเอาไปเล่นทางครูนะ คันนี้มันบ่พอเลย
โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดมากครับดูความสวยอีก ดูความสวยอีกครั้งครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด ยอมรับเลยยอมรับเลย เอาด้วยขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจลูกพี่ไม่ยัง
กสิได้ประมาณนี้เนาะครับสำหรับ เจฟานบ่เจฟานเนาะ
เจะฟาร์ม 500
เจฟาร์ม JH6 เครื่อง500โอ้สุดยอด <laughs> สุดยอดสุดยอด เครื่อง500แรงโอ้ เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้สิลาไปก่อนครับ มือนี้พามาเมืองเจฟานเครื่อง500แรงครับเป็นรถดำเนาะครับรถดำเป็นว่าต่อมาจากจีนเลยทั้งแม่ทั้งลูกนี่ครับ ตัวจีตัวดำนี่ก็คือมันมาจากจีนเลยเนาะ ทุกอย่างครับทุกอย่างแล้วรถคันนี้ออกมาใหม่ๆครับประมาณเดือนกว่าครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม